ทุกคนรู้ไหมครับว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยอาจจะต้องสัมผัสกับสารก่อมะเร็งหลายๆชนิดครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มักจะปนเปื้อนมาในอาหารที่เรารับประทานหรือว่าในอากาศที่เราใช้ชีวิตอยู่นะครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็พบแล้วว่ามีโอกาสนะครับที่จะสามารถกระตุ้นให้เกิดมะเร็งปอดเนี่ยได้สูงเทียบเท่ากับบุหรี่เลยนะครับปนเปื้อนสารเคมีในอาหารนะครับยาฆ่าแมลงนะครับเวลาที่เราใช้พลาสติกแล้วโดนความร้อนเนี่ยก็มีโอกาสจะปนเปื้อนได้หรือพวกไมโครพลาสติกต่างๆพวกอาหารปิ้งย่างนะครับที่ไหม้เกรียมจนเกินไปและมีสารก่อมะเร็งพวก heterocyclic amine กลุ่มไฮโดรคาร์บอนนะครับพวกหมูแฮมไส้กรอกต่างๆพวกนี้นะครับก็จะมีอุดมไปด้วยสารไนไตรท์ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งเช่นกันครับสารก่อมะเร็งต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ใช่ว่าเรารับประทานเพียงแค่ครั้งเดียวหรือว่าสูดดมอากาศแค่ครั้งเดียวเราจะเป็นมะเร็งเลยครับมันจะเกิดการพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่สัมผัสแบบซ้ำๆซ้ำๆเป็นระยะเวลายาวนานครับจึงจะทำให้เกิดเป็นโรคมะเร็งได้ครับหมอก็แนะนำให้ทุกท่านนะครับควรจะหลีกเลี่ยงนะครับงดการสัมผัสหรือว่าการบริโภคสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้น้อยลงครับเพื่อลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งในอนาคตได้ครับ